ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองวันนี้นะคะ จะพาไปดูชีวิตของตายายค่ะคือเช่าบ้านเขาอยู่แต่ว่าค้างค่าเช่าเขาทางเจ้าของก็บอกว่าให้เวลาอีกแค่
อืม ครับ
2 เดือนเท่านั้นนะ ไม่งั้นก็ไม่ให้อยู่แล้วมีเงินติดตัวแค่
อืม
40 บาทเองค่ะไปติดตามกันค่ะ
ครับ
ป้าเดินไปเองด้วย
เดินไปเดินกลับ
ในวันนั้นนึกยังไงถึงได้บอกว่าอยากจะส่งจดหมายไปที่ช่องวันถึงจุ๋มลุยเองคะ
เขาจะมาปิดห้อง
อ๋อ
เจ้าของห้องเนี่ย เขาจะมาปิดห้องเขามาบอกว่าจะปิดห้องแล้วนะ
เจ้าของห้องเช่า
ไม่มีเงินให้เขา จะทำยังไงก็สองคนตายายก็ไม่รู้จะไปทางไหน
ยายได้พักอาศัยอยู่ที่หอพักเล็กๆย่านโชคชัย4เขตลาดพร้าวกรุงเทพอยู่2คนกับตาที่ป่วยด้วยหลายโรครุมเร้าไม่มีอาชีพไม่มีแม้กระทั่งเงินกินข้าว เดือนเดือนอาศัยบัตรผู้สูงอายุ600 บาทอยู่กินซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ซองต้องกินให้ได้2คน ใช้วิธีกินกับข้าวจะได้อยู่ท้อง สิ่งที่ทุกข์ร้อนใจคือเรื่องค้างค่าเช่าห้องเพราะติดมานานแรมปีเจ้าของยื่นคำขาดถ้าไม่ให้อีก2 เดือนปิดห้องทันที
นี่บิลค่าห้องทั้งหมดป้าไม่ได้จ่ายนาน
ค่าห้อง
เป็นปีนะคะ
จ้ะจะไปทางไหนก็ไปไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้แล้ว
ค่ะ ไม่มีแรง ลุงก็มาป่วย
ลุงก็ป่วยทั้งปีเลยความจริงวันนั้นไปหมอ
โอ้
รถหมอมาลุงตายไปแล้ว แล้วรถกู้ชีพมาทันมันเลยเสียบ
อืม
อะไรลงไป
อ๋อ
มันก็เลยฟื้นขึ้นมา
ช่วยชีวิตลุงได้
ตาก็ป่วยด้วยหลายโรครุมเร้าไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร โชคยังดีที่มีเพื่อนข้างห้องที่คอยมาหยิบยื่นน้ำใจให้ยายให้ข้าวให้น้ำพอได้ประทังชีวิตได้บ้าง
ตอนนี้ก็ไม่สบายต้องไปหาหมอค่ารถค่าอะไรก็ไม่มีเลยค่ะพี่จุ๋ม
อืม
บางทีก็ไม่มีข้าวไม่มีอะไรจะกินเลยค่ะ
อ๋อ
บางทีก็ได้แบบมาช่วยเหลือแกบ้างเรียกถามไถ่ว่าแกเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
จดหมายที่ยายได้บรรจงเขียนเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ถูกซึมซับออกมาในวันนี้ ขอเพียงกำลังใจคนละนิด ส่งให้ยายเพียงคนละหน่อย ได้ที่เลขบัญชีของยายโดยตรงเลยนะคะ ยายขอเพียงได้จ่ายค่าห้องที่ค้างเก่าและมีค่ารักษาตารักษาตัวยายค่าอยู่ค่ากินในบั้นปลายสุดท้ายก็พอใจ และทั้งหมดนี้ใน วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยครบเครื่องเรื่องป่าบร้ากลิ่นป่าบร้าต้องจ่าวิรัต สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
เป็นกำลังใจให้กับคุณยายแล้วก็ทุกๆคนที่กำลังฟันฝ่าทุกๆอุปสรรคอยู่นะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ